รถกระบะ ยอดขายสูงมาก หก เดือนแรกเกือบ สองแสน คัน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูยอดขายรถกระบะ หก เดือนแรกปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ต้องบอกว่าขายดีแบบดีมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาไล่เรียงแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเลยแล้วกันนะครับ ว่ารุ่นไหนขายดี รุ่นไหนขายไม่ค่อยได้นะฮะ พามาเริ่มต้นดูจากยอดขายรวมก่อนนะครับ ยอดขายรวมเนี่ย หก เดือนแรกมีเกือบเกือบ สองแสน คันเลยนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าปีนี้ขายดีพอสมควรเลยนะ พามาดูยอดขายเดือนมิถุนายนก่อนนะครับ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ยอดขายรวมอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบสาม คันนะครับ ตัวเลขเขาเนี่ยสวยนะครับ เลขสามเยอะสักหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นยอดขายที่ดีพอสมควรนะครับ เป็นยอดขายรถกระบะ ต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับ ว่ายอดขายเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ บางรุ่นอาจจะขายไม่ดีในช่วงนี้นะ แต่รถกระบะเนี่ยยังถือว่ามียอดขายแบบเรื่อยๆอยู่นะครับ แล้วพอมาดูยอดขาย หก เดือนนะฮะ หก เดือนแรกเนี่ยมียอดรวมมากถึงนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบหก คัน โห นี่เกือบเกือบ สองแสน คันเลยนะครับ ต้องบอกว่ายอดขายสูงมากนะครับ แล้วก็ยอดขายนี้นะฮะ ต้องบอกงี้เลยนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเป็น Isuzu D-Max กับ Toyota Hilux REVO นะครับ เป็นหลักเลยนะ เอาแค่สองรุ่นนี้ก็โหขายกันรวมๆเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะฮะ พามาไล่เรียงแต่ละรุ่นเลยแล้วกันนะครับ ว่ารุ่นไหนขายที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Mazda บี ที ห้าสิบ Mazda บี ที ห้าสิบ เดือนมิถุนายนนะฮะ มียอดขายที่ แปดสิบเอ็ด คัน ต้องบอกว่าไม่เยอะนะฮะ ค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยสำหรับ บี ที ห้าสิบ นะครับ เปิดตัวมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่ว่ายอดขายเนี่ยณปัจจุบันถือว่าไม่กระเตื้องเลยนะฮะ อยู่ที่ประมาณอยู่เนี่ยฮะร้อยหนึ่งสองร้อยนะครับ เต็มที่ก็สองร้อยว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าเห็นใจมากนะครับ พอมาดูยอดรวมเลยนะฮะของ หก เดือนเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย กับอีก แปด คัน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นยอดที่น้อยมากๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะ แบรนด์อื่นเดือนนึงเขาขายเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ยอดขาย หก เดือนยังอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าคันเท่านั้นนะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าเห็นใจนะ เพราะว่าทางด้านของ บี ที ห้าสิบ เนี่ยเขามีฝาแฝดนะครับ เป็น Isuzu D-Max แต่ว่า D-Max เขาขายดีมากนะครับ แต่ บี ที ห้าสิบ เนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ รุ่นเขามีไม่ค่อยเยอะนะฮะ รุ่นซอยรุ่นย่อยเขามีไม่เยอะ ตัวเลือกก็เลยอาจจะน้อยสักนิดหนึ่ง ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็คือ เอ็ม จี Extender เอ็ม จี Extender นะฮะมียอดขายเดือนมิถุนายนเนี่ยอยู่ที่สามร้อยกับอีกสามคัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นยอดขายที่ขายได้เรื่อยๆนะฮะว่าอย่างนั้นแต่ก็ไม่ถึงกับว่าเปี้ยงป้างมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าขี้ริ้วขี้เหร่มากนะก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าคันนะครับ ยอดขายเดือนมิถุนายนเนี่ยต้องบอกว่าก็อยู่ที่ประมาณแหมมันไม่ถึงพันสักทีนะฮะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าคัน ก็ต้องเอาใจช่วยนะฮะในอนาคตให้ เอ็ม จี Extender เนี่ยมีของมาแบบเล้าๆกว่านี้สักหน่อยน่าจะทำยอดขายได้สูงนะครับแต่พอมาดูยอดขายหกเดือนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คัน ก็ต้องบอกว่าก็ก็ถือว่าเยอะในเกณฑ์ของเขานะครับเพราะเขาเป็นกระบะน้องใหม่อะเนาะแต่ถ้าเปรียบเทียบกันว่ากับทางด้านแบรนด์ผู้นำอื่นๆนะครับอาจจะมองว่าแหมนี่ยอดขายของเจ้าอื่นน่ะเดือนเดียวยังมากกว่านี้นะครับแต่ก็เอาใจช่วยนะครับ เอ็ม จี Extender เนี่ยเพราะตอนนี้ เอ็ม จี เองนะครับเขาตั้งหน้าตั้งตาจะทำรถไฟฟ้านะฮะไม่แน่นะฮะเราอาจจะเห็นกระบะไฟฟ้า เอ็ม จี ก็ได้นะครับเร็วๆนี้ก็จับตาดูแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็คือ Nissan Navara Nissan Navara นะครับมียอดขายเดือนมิถุนายนอยู่ที่สามร้อยแปดสิบแปดคัน นาวาร่ายอดขายยังไม่กระเตื้องขึ้นมาเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นตัวที่ปรับหน้าค่าตามาหลักเป็นปีแล้วล่ะนะฮะแต่ว่าตัวยอดขายก็ยังออยู่ที่หลักร้อยเลยนะฮะอันนี้เอาจริงๆนะตัวหน้าเก่ายังขายพันกว่านะฮะพันอย่างขี้เหร่อ่ะพันสี่พันห้าเห็นแน่นอนนะครับแต่พอปรับหน้ามากลายเป็นเหลือไม่ถึงพันซะงั้นนะฮะก็ต้องเอาใจช่วยกันนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของตัวยอดรวมนะครับหกเดือนแรกของนิสสันนาวาร่าเนี่ยอยู่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบหก คันเป็นเรื่องที่น่าน่าสนใจนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยนาวาร่าเองนะครับเขาจะมียอดขายแบบอยู่ระดับแบบ กลางๆนะครับอย่างขี้เหร่อ่ะหมื่นกว่าแน่นอนนะครับหรือมาตรฐานเนี่ยอยู่ประมาณที่ปีละประมาณ สองหมื่น คันนะครับแต่นี่ผ่านมาแล้วนะครับหกเดือนเนี่ยอยู่ที่ สามพัน กว่าคันเท่านั้นนะฮะ สำหรับทางด้านของนาวาร่าเนี่ยต้องแหมต้องทำความเข้าใจสักนิดนึงเนาะหน้าตาประมาณนี้เขาลากขายมายาวมากนะครับตัวล่าสุดก็เป็นการปรับหน้าเท่านั้นยังไม่ถึง All New นะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมาก็เป็น Mitsubishi Triton Mitsubishi Triton เดือนล่าสุดนะครับ มียอดขายที่ สองพัน กับ ห้าสิบ คันนะครับโอ้โหต้องบอกว่ายอดขายเนี่ยพุ่งขึ้นมาพอสมควรนะครับ ก่อนหน้านี้มีอยู่บางเดือนนะครับที่ทำยอดขายร่วงลงไปแบบเหลือหลักประมาณพันกว่าคันนะครับแต่ว่าจริงๆก็ร่วงทั้งหมดทุกรุ่นนะฮะตอนนั้นของมิซูเองก็เหลือพันกว่าคันนะครับแต่ตอนนี้ก็กระเตื้องขึ้นมานะฮะอยู่ที่เดือนนี้อยู่ที่ สองพันห้าสิบ คันนะครับแต่พอมาดูที่ทางด้านของยอดนะฮะของยอดที่เป็นหกเดือนเนี่ยมีมากถึงนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสิบสี่ คันนะครับอันนี้ต้องบอกว่าแหมยอดเนี้ยผมว่าชิวๆแน่นอนนะครับเพราะจบปีเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คันแน่นอนสำหรับทางด้านของ Mitsubishi Triton อ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะที่ทางด้านของกระบะบ้านเรานะครับที่ สร้างยอดขายมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น คันนะฮะ ตอนนี้ Mitsubishi Triton เองก็มีข่าวคราวนะครับที่จะปรับหน้าค่าตานะแต่ว่ากันเรสซิ่งก็ยังไม่มีแหล่งยืนยันนะครับแต่ก็รอดูในอนาคตแล้วกันเนาะว่าไททันเนี่ยถ้าปรับหน้าเนี่ยผมว่ามันแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็เป็น Ford Ranger Ford Ranger มียอดขายนะครับเดือนล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบ คันนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าเป็นยอดขายที่ค่อนข้างจะกระเตื้องขึ้นมานะฮะถือว่าดีเลยเพราะว่าตอนแรกนะฮะทางด้านของ Ford Ranger เนี่ยมีบางเดือนเนี่ยที่ตกลงไปเป็นเบอร์สี่เลยนะครับแต่ตอนนี้กลับมาเป็นกระบะเบอร์สามแล้วนะครับอยู่ที่ สองพันสามร้อย กว่าคันนะฮะแต่เอาจริงๆนะผมว่ามองอย่างนี้นะฮะทางด้านของ Ranger เองเนี่ยเขามียอดจองสูงมากนะครับในตัวหน้าใหม่เนี่ยนะแต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะยังส่งมอบไม่ค่อยทันนะครับยอดก็เลยอยู่ประมาณเนี้ยแต่จริงๆถ้าเขาส่งทันนะผมว่าไม่ต่ำกว่าเดือนละ สามพัน คันสบายๆเลยนะครับ ยอดขายรวมหกเดือนเนี่ยของ Ford Ranger นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสอง คันนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นยอดที่ดีพอสมควรนะสำหรับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ยอดน่าจะเหมือนกับไททันนี่แหละครับผ่าน สองหมื่น คันได้สบายๆแน่นอนนะครับสำหรับทั้งไททันแล้วก็ทางด้านของ Ford Ranger นะครับ Ford Ranger ตัวหน้าใหม่นะฮะอย่างที่แจ้งให้เพื่อนสมาชิกฟังเนาะว่ามียอดจองเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแต่ก็มีบางรุ่นนะที่ยังส่งมอบไม่ได้แน่นอนในตอนนี้นะครับก็ต้องรอดูว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะฮะยอดขายน่าจะสูงมาสูงมากๆเพราะว่าเขาน่าจะเริ่มผลิตแล้วก็ส่งมอบได้อย่างเร็วขึ้นนะฮะ อ่ะทีนี้มาถึงที่อันดับสองนะครับอันดับสองนี่ต้องบอกว่ายอดขายก้าวกระโดดขึ้นไปเลยนะครับ Toyota Hilux Revo Toyota Hilux Revo นะครับมียอดขายเนี่ยในเดือนมิถุนายนนะครับเดือนล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คัน โอ้โหยอดขายนี่ทางด้านของ Revo ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าแทบจะไม่ต่ำกว่าหมื่นเลยนะฮะคือปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าทางด้านของตัว ยอดขายนะครับของ Revo ณปัจจุบันนะอาจจะ drop ๆลงมาสักหน่อยนะครับเรื่องของโมเดลเรื่องของการปรับอะไรมาเนี้ยคือพูดตรงๆนะฮะว่าตอนนี้เขายังไม่ใช่ All New นะฮะถ้าเป็น All New นี่ผมว่าโอ้โหยอดขายระเบิดเถิดเทิงวันนี้แน่นอนนะครับแต่น่าจะไม่ใช่ช่วงเร็วๆนี้หรอกครับน่าจะขายหน้านี้ไปสักอีกสักระยะแน่นอน แต่พอพามาดูนะครับยอดขายหกเดือนเลยนะฮะรวมกันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คันอ่ะก็ต้องบอกว่าไม่น้อยเลยนะฮะเนี่ยถ้าเกิดยอดประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยผ่านมาแล้วครึ่งเดือนนะฮะครึ่งปีนะฮะขออภัยนะฮะแล้วไอ้ครึ่งปีหลังเนี่ยผมว่าผ่านแสนคันได้สบายๆนะครับนั่นก็เลยทำให้ทางด้านของกระบะ Hilux Revo เนี่ยปีนี้ได้ฉลองครบแสนคันอีกปีหนึ่งแน่นอนนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าทางด้านของ Toyota Hilux Revo นะครับว่าจะมีอะไรพิเศษขึ้นมาไหมนะครับเพราะว่าด้วยภาษีโครงสร้างภาษีบ้านเรานะครับกระบะสี่ประตูเนี่ยเขาเก็บภาษีเพิ่มขึ้นถ้า Revo ทำเป็นไฮบริดนะฮะหรือว่า อี วี เลยเนี่ยจะเร้าใจแน่นอน ทีนี้พามาดูที่รถกระบะขายดีที่สุดในประเทศไทยเรานะครับ ก็คือ Isuzu D-Max ยอดขายเดือนล่าสุดมีมากถึงนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบหก คัน โอ้โห คุณพระนะฮะ ปกติก็ขายหมื่นต้นๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ อันนี้ หมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับสำหรับเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นเดือนที่ต้องบอกว่าปกติยอดขายไม่ค่อยจะสูงอยู่แล้วนะครับ เป็นเดือนหน้าฝนนะนะฮะ หน้าฝนรถไม่ค่อยได้ขายแล้วครับ แต่ว่า D-Max แกล่อไป หมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับ โอ้โห ขายดีจริงๆ แล้วพอมาดูทางด้านของ D-Max หก เดือนนะครับ ยอด หก เดือนมีมากถึงนะครับ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบสี่ คัน โอ้โห นี่ต้องบอกว่าคุณพระนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งแน่นอนนะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ นี่ขนาดผ่านมาแค่ครึ่งปีนะ ยอดแกแบบเกือบเกือบแสนคันแล้วอะนะฮะ ถ้ามองดูตัวเลขแบบหยาบๆสักนิดนึงนะครับ คือ เก้าหมื่น อ่ะ อันนี้ถ้าอีกครึ่งปีหลังนะครับ แกขายอีกประมาณ เก้าหมื่น กว่าคันเนี่ย โอ้โห นั่นหมายความว่าแกจะขายอยู่แสนแปดเลยนะฮะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าปีที่แล้วแกขายไปแสนห้านะครับ ยอดขายที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คันนะครับ ถ้าปีนี้เป็นแสนหกหรือแสนแปดเนี่ย ต้องบอกว่าได้ฉลองใหญ่แน่นอนนะครับ แล้วก็ดีใจล่วงหน้าด้วยสำหรับใครที่ทำสำหรับรถ D-Max นะครับ ก็รับโบนัสกันแบบโห มันๆไปเลยนะครับสำหรับทางด้านของคนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจยานยนต์รถกระบะอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นยอดขายนะครับ หก เดือนแรกนะฮะ เดี๋ยววันหลังกันเรสซิ่งจะพามาดูในรถ segment อื่นๆนะครับ ว่าเขาขายที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ